ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก700,000บาทการันตีผลตอบแทนรวม6,160บาทเหมาะกับใครเดี๋ยวเรามาคลิกชมรายละเอียดกันนะครับกับสลากอมอมทรัพย์ทกสชุดมังกรหยกฝาก100บาทลุ้น10ล้านบาททุกเดือนนะครับฝากกดไลค์กด u ั s c r i b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสลากอมอมทรัพย์ทกสชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่ที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย,ท,ท,ย,ท,ไท,ยทุกประเภทการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ100บาทผ่านแอปพลิเคชัน BAAc Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่17พฤษภาคม2568เป็นต้นไปอายุการรับฝาก2ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบีย้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตาดอกเบีย้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกําหนดระยะเวลาการฝาก2ปีจะได้รับอัตราดอกเบีย้ย0หน่วยละ0.4บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบีย้ยร้อยละ0.2ต่อปีโดยธนาคารทกสจะทําการโอนเงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติผู้ฝากไม่ครบ3เดือนธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก2บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้98บาทต่อนหน่วยผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ2ล้าน1 0 1,402รางวัลเป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ96 9 9 0 0 0 0บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่1เสี่ยงหมวดจํานวน1รางวัลรางวันละ10ล้านบาทรางวัลที่1ต่างหมวดจํานวน99รางวัลรางวันละ1 0,000บาทรางวัลที่2หมุน3ครั้งนะครับจำนวนรางวัลจํานวน300รางวันรางวันละ5,000บาทรางวัลที่3หมุน10ครั้งจํานวน1,000รางวัลรางวัลละ2,500บาท รางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งจำนวน1แสนรางวัลรางวัลละ600บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งจำนวน2ล้านนะครับรางวัลรางวัลละ10เอ่อรางวัลละ10บาทรางวัลพิเศษเสียงหมวดมีมี16รางวัลด้วยกันรางวัลละ1ล้านบาทนะครับโดยจะจับนะครับครั้งละ2รางวัลนะครับรางวัลละ1ล้านบาท โดยจับในปี2568ในเดือนมิถุนายนกันยายนและธันวาคมปี2569เดือนมีนาคมมิถุนายนกันยายนธันวาคมและปี2570ในเดือนมีนาคมนะครับนะรงวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะเพราะนั้นใครนะครับสนใจอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ทกสก็ห้ามพลาด ซื้อสลักออมัพย์ชุดมังกรหยกซื้อ700,000บาทจะได้รับ7,000หน่วย7 0 0 0หน่วยนั้นนะครับจะการันตีถูกรางวัลเลขท้ายนะครับ3ตัวแบบหมุน2อ2ครั้งด้วยกันนะครับโดยได้รางวัลละ10บาทถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ10บาทจำนวน14ใหมายเลข14คูณ10ก็140บาท140บาทคูณ24ก็3,360บาทนั่นเอง คบกาหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ0.4บาทนะครับ0.4คูณ7,000หน่วยเท่ากับ2,800บาทเงินรางวัลรางวัล3,360บาทบวกดอกเบี้ย2,800บาทก็เท่ากับ6,160บาทนี่คือผลตอบแทนเนาะคบกําหนดจะได้นะครับหน่วยละ100บาท40สตางค์คูณ7,000หน่วยเท่ากับ72,800บาทรางวัลน,นะครับ3,360บาท นะครับอ่า72,800บาทบวกรงางวัล3 3 6 0บาทเป็น7,6,160บาทนั่นเองก่อนจะการสลากนะครับอ,อมซัพย์ชุดมังกรหยกเป็นชุดใหม่นะครับใครสนใจก็ลองลุ้นดูนะลองซื้อดูนะครับซึ่งเปิดให้ซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแคมเปญน,นี้จะเด็ดจะดวงใครจะถูกรางวัลยังไงลองพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยวย,ยังไง ก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณ บัญชีม้าสิม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอีวอลเลตด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ3มมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับ